ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ นั่นเองว้าวหายกันไปเนิ่นนานนะครับสำหรับช่องนี้เลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นเกอิชาใน skin เจ้าสาวนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็เรียกร้องอยากให้เล่นจากคลิปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปก่อนก็ไปดูคลิปก่อนได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นแมตช์บันทึกย้อนหลังนะครับ เพราะว่าไม่ได้อ่านไว้ครับ โอเค รอบนี้เป็นตาที่สองนี่นะครับ ที่เล่น จากการที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ อ่ะ ก็จะให้ดู perk แล้วก็ spell ที่ใช้นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ไปเลยโหลดกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับแมปโรงงานผลิตอาวุธนะครับ จังหวะแรกนะครับ มีคนเกิดตรงกลางแน่ๆนะครับ ตามสูตรนะครับ เราก็หานะครับ เห็นรอยเท้าด้านขวามือเล็กๆนะครับ เจอกับรันจวนหรือว่านักปรุงน้ำหอมของเรา ตอนนี้ตีไปหนึ่งทีไม่โดนดีเขาไม่หันหน้ากลับมาสวนอะไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้ตามมาอ่ะเขาจะยึกยักหรือเปล่าอ่ะตีไปอ่ะไอเราก็คิดว่าเขาจะสวนเนาะอ่าโดนไปหนึ่งทีนะครับ แต่ว่าทางด้านของน้ำมันน้ำหอมก็ย้อนได้ทันนะครับ จังหวะนี้ก็ตามเข้าไปนะครับ แต่ว่าวางผีเสื้อพลาด เพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะครับ ต่อไปเขาพับไม้แทนนี้ อ้าวตีทำไมล่ะเรา <laughs> ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยหายไปนานไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว แผลแรกต้องได้แล้ว แผลแรกต้องได้แล้ว อืม ถ้าไม่ได้เมื่อกี้นะฟ้อง จี เอ็ม แน่ๆ โอเคนะครับ จางวันนี้ต่อไปนะครับ ตามนักปรุงน้ำหอมไปเรื่อยๆเขาว่าโดดหน้าต่างแน่ๆกระโดดหน้าต่าง เอาไปแล้ว เข้าไปแล้วอะเข้าไปแล้ว ตามเข้าไปเรื่อยๆ เอ้าพับไม้อีกแล้ว พังไม้ พังไม้กลับไปนะครับ จากนั้น ตามเข้าไป ตามไปอ่ะยึกยักยึกยักไปมา น่ารำคาญจริงๆเลย ตามไปต่อนะครับ ยังไม่ลดละ เขาจะย้อนไหม ย้อนไหม อันเดินกลับมาขู่ไม่ให้ย้อนนะครับ อ่า ตรงนี้เขาพับไม้นะครับ ไม่เป็นไร ผีเสื้อ ผีเสื้อแดดไป แล้วก็ติล้มไปที่เรียบร้อยครับ ล้มไปแล้วนะครับสำหรับคนแรกล้มค่อนข้างช้าเลยนะครับ อ่ะ เห็นนะโคอเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ อ้าววางทัน มาย้อนนะครับทุกคน ตรงนี้นะผมกดปุ่ม Y ที่เป็นปุ่มวางของผมรัวๆ มันก็เลยวางทันนะ จากที่เห็นทุกคนก็คงคิดว่าหมอกวางไม่ทันเนาะ แต่ว่าวางทัน <laughs> แล้วของช่องตาดีนะทุกคน วาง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  มา โอเคนะ เราก็พุ่งไปโซนเครื่องกันไปมาช่วยแน่ๆแหละพังไม้รอก่อน มาช่วยแน่ๆอ้าวนี่ไงมาช่วยแล้วอืมเอาไม่โดนไม่ทันเขาเนาะเขาเร็ว นี่แน่เอาไม่โดนอ่ะนี่นะตีไปเลยดีกว่าไม่ได้ตีนะครับทุกคน เวลาตีเนี่ยจะตีก็ได้จะรอก็ได้นะครับทุกคนดีกว่าไม่ได้ตีตีไปเนี่ยเออเอาไงล่ะ เอาไงล่ะคงมีเสื้อตามไปตี รอดไหมล่ะ กลับมาจะไปไหนจะไปไหนขอตีซ้ำสักทีเหอะมันไส้ต้นเกมจุกได้นานนั้นหรือ ไม่พ้นมือข้าหรอกหนา อันนี้อะไร <laughs> ดูผมลิขิตมากไปทุกคนนะโอเคไหม โอเคจะไปนั่งเก้าอี้ไป นั่งนี่นั่งนั่งตรงกลางโอเค ตรงกลางนี่แหละ และจากตรงนี้วันเต็ปออเดอร์ฉายไปที่นักบินกองทัพ teleport ไปที่เครื่องตรงนั้นที่เห็นออร่าเลยนะครับตีไปทีแรกไม่โดนอ่าโดนช็อต โดนช็อตแบบไม่รู้ตัวนะครับจังหวะนี้ตีฮะ ฮะ ย้อนกลับมา อ๋อนักโทษเขาข้ามหน้าต่างพอดีแล้วผมก็หันหน้ามาพอดีเลยก็เลยกลายเป็นว่า terror นะครับสำหรับนักโทษนะครับ โชคร้ายไปนะครับแต่ผมไม่เอาครับรีบกลับไปเลย เดี๋ยวมีคนมาช่วยน้ำปูน้ำหอมฟรีนะครับ ต้องรีบกลับไปโดยด่วนนะครับไม่งั้นไม่ทัน อ่าพอไปข้างหลังโอเคนะครับเดินตามกันต่อต่อไปนะครับเราก็จะ เจอกับ นักปูน้ำหอมเดินเข้าโรงงานอันนี้พลาดไปนิดนึงไม่นิดอะ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรแก้ตัวไปนะครับแม้ว่าจะพลาดสักเพียงใดแล้วก็จะไม่ยอมแพ้นะครับ ตรงนี้ผมรู้ว่าเขาจะมาลมข้างหน้าตรงนี้นะครับ เป็นไงหนีฉันไปสุดท้าย ก็ไม่รอดมีแคล้วต้องนั่งเก้าอี้หนีไปทำไมให้เหนื่อยมานั่งเก้าอี้ไม่เหนื่อยแล้วนะ อะไร <laughs> คิดถึงงานภาคแบบเก่ามาก เมื่อก่อนชอบ โอเคเดินกลับมา ตรงเนี้ยปั่นกันสบาย ปั่นกันสบายเราจะต้องมารบกวนเขาหน่อย นี่เลย จะปั่นกันสบายขนาดนี้ไม่ได้นะ อยู่ไหน หานักโทษก่อนทุกคนนักโทษเนี่ยตัวดี นี่ไงเจอละเจอละเอา ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาช็อตกันแล้วนี่ แจ้งข้อหาทำลายร่างกายได้เลยนะเนี่ยใครทำลายใครกันแน่เอา ก็คุณไงคุณช็อตฉันอะคุณช็อตอะ ช็อตอะไรช็อตกระแสเบาๆเนี่ยนะ ไม่สนทำลายร่างกาย เดี๋ยวนี่นี่ใครทำร้ายใครล่ะครับ เอาก็เธอทำร้ายฉันไง แล้วนี่อะไรครับ อ๋ออันนี้แค่อุ้มเฉยๆครับ ล่ะครับ คนเล่นนี่น่าจะสติเสื่อมหรืออะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับผมการันตีครับอะไร เอาว่าแต่โคออนี่ปั่นเครื่องนี้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย teleport ระยะใกล้ไปสิครับนี่เนี่ยอะ ไม่โดน ไม่โดนอะไรเลยนะครับ อามาจังหวะนี้ล้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ coordinator ของเราเมื่อกี้เป็นการ teleport ระยะใกล้เพื่อ ดักหน้า coordinator นะครับไม่งั้นไม่ทัน เอาไงคนเนี้ยเอาไงคนเนี้ย เอาไงเอาไม่โดน เอาไงเอาไม่โดน เอาไงคนเนี้ยเอาเลยไปแล้วตีเก้าอี้เลยตีเก้าอี้เนี่ยก็เป็นการเร่ง phase นะครับให้เขารีบช่วยกันแต่จังหวะนี้ไม่รอดไม่รอดไม่รอด หนีไปไหนก็ไม่รอดหรอกนะ ชะตาเธอน่ะขาดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไปนั่งไป นั่นแหละ โอเคนะครับ จังหวะนี้นะครับก็ตามเข้าไปนะครับตามนักบินกองทัพไปก่อนเพราะเขาเจ็บนะครับ ตามไปตีไปโอ้ง้างตีก็ไม่โดนไม่เป็นไรครับข้ามหน้าต่างตามกันไปนะครับจังหวะนี้ ตามไปแล้วก็ตีนะครับโอ้ยล้มล้มเร็วมากเดี๋ยวไปไล่กีตะ เอ้ยไม่ได้ดิเหลือเครื่องเดียวไม่ได้แล้วจับนั่งเลยไป โคไปนั่ง อะไรอะไรนายบอกจะไปไล่กีตะไปเลยไป อะไรไม่ไปใครบอกจะไปเมื่อกี้ไปได้ยินมาจากไหน นี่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 อย่าดิ้นให้มากนักนะ ถ้าจับไปทำแกงไม่รู้ด้วยนะ ไปต่อไปต่อ อืมน่าจะไปแถวนั้นนะ ผมคิดว่าน่าจะไปแถวนั้นเพราะว่าเพราะว่าไม่มี ไม่มีแถวนี้ก็ต้องแถวนั้นนั่นแหละ <laughs> โอเคโอเคไปต่อไปต่อหาหาหา แถวนี้ไม่ใช่งั้นไปกลับไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า เอ้า ไม่มี ไม่มีได้ยังไง น่าจะไปโรงงานนะอ้าวตรงนี้อ้าวเอาหาย อ๋อตรงนี้นี่เอง อ่าอ่าขอขอเคลียร์หน่อยนะครับว่าตรงออร่าเหลืองๆที่เห็นเนี่ยตอนตอนเล่นจริงไม่มีนะครับก็เลยหาไม่มีไม่เห็นนะครับ เอา อยู่ไหนแล้วทีนี้ เอาไปก็ไม่เจออีกเอาเทกลับไปที่เครื่องก่อนแล้วกัน ไปเลย ไปตรงนี้แหละ หลุมน่าจะอยู่ตรงนี้อ้าวหลุมอยู่ตรงนี้ เซยตรงนี้แหละนักบินกองทัพมันจะตายแล้วไม่เป็นไรหาหาให้ถึงที่สุด หาให้ถึงที่สุดเฮ้ยอะไรเฮ้ยก็อะไรเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้าเธอจะไปลงหลุมเหรอตอนเพื่อนตายนะหลุมมันเปิดชานะรู้หรือเปล่านะท่าทางเธอจะไม่มีประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้อย่างนั้นสินะ เพราะฉะนั้นก็ตายเถอะตายเถอะนะมอบมอบมามอบเดี๋ยวนี้ถ้ามอบฉันจะปล่อยนะโอเคไหม ไม่เชื่อไม่เชื่อฉันไม่เชื่อใครหรอก ไม่เชื่อหรอไม่เชื่อหรอไม่เชื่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 อมานี่ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อมานี่ดิทะเลเองทะลุกำแพงไปไงเออหาว่าแฮกไม่ได้นะ มันเป็นเทคนิคในการเล่น Geisha นะ หาว่าแฮกไม่ได้นะ เมื่อกี้เป็นเทคนิคทะลุกำแพงนะครับทุกคนลองไปศึกษาดู เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยเกมนี้นะครับ ถึงคนแรกช้าก็พลิกกลับมาได้ อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การกลับมาของเรา ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ